อร่อยง่ายบายพี่สาวสวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาชวนกวนขนมเปียกสาคูต้นนะคะ สาคูต้นนะคะจะเป็นต้นไม้นะคะที่มีมากที่จังหวัดพัทลุงนะคะ แล้วก็ขึ้นเองตามธรรมชาติเลย สำหรับเม็ดสาคูวันนี้นะคะ จะเป็นของที่บ้านญาติพี่สาวนะคะ ผลิตแล้วก็จำหน่ายเองค่ะ เม็ดสาคูของที่นี่นะคะ จะเม็ดกลมสวย ทำจากต้นสาคูแท้จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และก่อนไปรับชมพี่ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะใช้เม็ดสาคูอยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ และน้ำตาลทราย สองร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ถ้าใช้เป็นน้ำตาลทรายสีรำจะทำให้สีขนมเข้มขึ้นด้วยนะคะ น้ำเปล่า หนึ่ง ลิตรค่ะ และมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็ขูดเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ได้ปริมาณตามชอบเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าลำไยนะคะ ก็ใส่ลำไยด้วยนะคะ ก็แกะเม็ดออกด้วยค่ะ และสำหรับน้ำกะทิราดหน้านะคะ พี่จะเลือกใช้เป็นกะทิคั้นสดนะคะ ใช้ปริมาณอยู่ที่ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือป่นนะคะ ลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วนำขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนแค่พอร้อนพอเกลือละลายนะคะ ก็ยกลงได้ค่ะ แล้วนำน้ำเปล่านะคะ ที่เตรียมไว้เทใส่หม้อ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ค่อยๆเทเม็ดสาคูลงไปในหม้อนะคะ สำหรับเม็ดสาคูนะคะ ต้องค่อยๆเทลงไปทีละน้อยๆนะคะ แล้วก็พอเทลงไปเนี่ย ก็ต้องใช้ไม้พายนะคะ กวนตลอดเวลาค่ะ การที่ค่อยๆเทเม็ดสาคูลงไปแล้วก็กวนตลอดเวลาขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เพราะว่า ขนมนะคะจะออกมาเป็นเม็ดสาคูแบบสุกดีนะคะ หรือว่าจะเป็นแป้งเปียกนะคะ อยู่ที่ขั้นตอนนี้เลยค่ะ พอใส่เม็ดสาคูหมดแล้วนะคะ ให้กวนไปอีกนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอกวนไปนะคะ เม็ดสาคูก็จะค่อยๆสุกขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะข้นขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือใกล้จะครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ พอครบ สิบ นาทีแล้วค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เทลงไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็กวนนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายดีนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีก็พอค่ะ สำหรับทางใต้นะคะ แบบดั้งเดิมนะคะ ตามบ้านที่เราทำทานกันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ชามนะคะ แล้วราดด้วยน้ำกะทินะคะ แค่นี้ก็ทานอร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ พี่สาวจะตักส่วนหนึ่งนะคะ ไว้สำหรับใส่เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะค่อยใส่ลำไยแล้วก็มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ เปิดไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เทลำไยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ แล้วใส่มะพร้าวอ่อนตามลงไปค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็คนไปสักประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ สาคูจะค่อนข้างสุกเยอะนะคะ จะเห็นว่ายังมีความเป็นเม็ดนะคะ ไม่ได้เป็นแป้งเปียกนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบเม็ดดิบเยอะนะคะ เดี๋ยวพี่จะมีอีกสูตรหนึ่งให้นะคะ แต่เดี๋ยวจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ราดน้ำกะทินะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ ถ้าทานตอนร้อนๆนะคะ ตัวสาคูนะคะ ก็ยังมีความเหลวอยู่นะคะ แต่ถ้ารอให้เย็นแล้วนะคะ ตัวสาคูก็จะเกาะกันเป็นก้อนนะคะ แต่ว่ายังมีความนุ่มนิ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าใครชอบเม็ดสาคูแบบสุกๆนะคะ ทำตามสูตรนี้ได้เลยนะคะ สังเกตดูนะคะ เม็ดสาคูจะยังเป็นเม็ดอยู่ แต่ว่ามีความสุกแล้วก็ใสค่ะ และสำหรับเม็ดสาคูต้นนะคะ ไม่ได้ทำได้แค่ขนมเปียกสาคูเท่านั้นนะคะ ยังสามารถจะมาทำใส่เครื่องดื่มได้ด้วยค่ะ ที่เห็นในคลิปนะคะ จะใช้เปียกสาคูต้นนะคะ มาแทนเม็ดไข่มุกนะคะ แล้วก็ทานกับชานมค่ะ ต้องบอกว่าทานอร่อยเข้ากันดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเม็ดสาคูนะคะ มีความนุ่มหนึบหนับนะคะ อร่อยไม่แพ้เม็ดไข่มุกเลยค่ะ และเม็ดสาคูนะคะ ที่เห็นเกาะกันเป็นก้อนนะคะ พอใส่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วเราใช้หลอดนะคะ คนๆนะคะ ก็จะมีการกระจายตัวออกนะคะ แล้วก็จะดูดขึ้นมาได้ง่ายค่ะ หรือว่าจะทานกับนมสดรสหวานนะคะ แล้วก็โปะด้านบนด้วยลำไยแล้วก็มะพร้าวอ่อนนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ หรือว่าจะทานกับแคนตาลูปนมสดนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ จะเห็นว่าทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ก็นำไปดัดแปลงทำทานกันได้ตามชอบเลยค่ะ และสำหรับเปียกสาคูต้นนะคะ ถ้าเกิดใครกวนไว้เยอะนะคะ แล้วทานไม่หมด ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ข้างนอกนะคะ เพียงแต่ว่าปิดปากภาชนะให้สนิทนะคะ แล้วก็ไม่เสียค่ะ ที่เห็นในคลิปนะคะ อันนี้ก็คือเก็บไว้หนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะคะ ยังมีความนิ่มอยู่ค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรกวนแต่พอดีนะคะ แล้วก็ทานให้หมดภายในวันนั้น แต่ถ้าใส่มะพร้าวหรือว่าส่วนประกอบอื่นๆลงไปในสาคูต้นนะคะ ไม่แนะนำว่าให้เก็บนะคะ อาจจะเสียได้ค่ะ วันนี้พี่สาวก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ